เมื่อมองดูดาวทีละดวง นักเรียนสามารถบอกได้ว่าดาวบางดวงสว่างกว่าดวงอื่น ดาวสามารถแบ่งออกเป็นดาวแมกนิจูด1แมกนิจูด2และแมกนิจูด3ตามความสว่างของดาว นี่คือดาววีกาซึ่งเป็นดาวแมกนิจูด1ดาวดวงนี้และดาวดวงนี้ก็เป็นดาวแมกนิจูด1เหมือนกัน บนท้องฟ้าในยามค่ำคืนมีดาวแมกนิจูด1อยู่ทั้งหมด21ดวง นี่คือท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวขณะมองผ่านกล้องชนิดพิเศษ ซึ่งจะทำให้มองเห็นสีของดาวได้ นักเรียนสามารถบอกได้ว่าดาวแต่ละดวงมีสีแตกต่างกัน นี่คือดาวแอนทาเรสในกลุ่มดาวแมงป่องซึ่งสามารถมองเห็นได้ทางทิศใต้ในช่วงฤดูร้อนดาวแอนทาเรสเป็นดาวแมกนิจูด1ดาวแอนทาเรสเป็นดาวที่มีแสงสีแดง มีดาวมากมายที่ส่องสว่างบนท้องฟ้าในช่วงฤดูร้อน นี่คือดาววีกาซึ่งเป็นดาวที่สุกสว่างมากที่สุด หากมองดูดาววีกาใกล้ๆนักเรียนจะสามารถบอกได้ว่ามันมีสีออกไปทางสีน้ำเงิน สีของดาวแตกต่างกันไปตามอุณหภูมิบนพื้นผิวของดาว บนท้องฟ้าในตอนกลางคืนมีดาวที่มีความสว่างแตกต่างกัน คนโบราณเชื่อมโยงดาวที่สุกสว่างและตั้งชื่อตามรูปร่างที่เห็น เราเรียกดาวเหล่านี้ว่ากลุ่มดาว มาดูกันซิว่าเราสามารถมองเห็นกลุ่มดาวชนิดไหนบนท้องฟ้าในคืนที่ปลอดโปร่ง เพื่อที่จะค้นหาว่าจะสามารถมองเห็นกลุ่มดาวชนิดใดในทิศทางไหนในช่วงเวลาวันและเดือนใด แผนที่ดาวอย่างที่เห็นนี้ช่วยได้มากเลยทีเดียว ยังมีเครื่องมืออื่นๆที่นักเรียนสามารถเตรียมมาเพื่อช่วยในการดูกลุ่มดาวแต่จะเป็นการดีที่สุดหากจะเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือเหล่านั้นในขณะที่มีแสงสว่าง มาใช้แผนที่ดาวเพื่อค้นหากลุ่มดาวและดาวกัน ชื่อและดาวสำคัญสำคัญของกลุ่มดาวจะปรากฏอยู่บนแผนที่ดาว ก่อนอื่นเราจะหมุนเดือนและวันที่ที่ปรากฏอยู่ที่ขอบด้านนอกให้ตรงกับเวลาที่ปรากฏอยู่ขอบด้านในเพื่อว่าจะเป็นเวลาเดียวกับที่เราดูดาวอย่างในตอนนี้เวลาดูดาวคือ 1 นาฬิกาของคืนวันที่ 2 กรกฎาคม ต่อมาจะต้องเลือกว่าต้องการจะดูกลุ่มดาวที่อยู่ทางทิศไหนจากนั้นก็ใช้เข็มทิศเพื่อช่วยในการหาทิศ ต่อไปก็หมุนแผนที่ดาวเพื่อให้ทิศที่เราหันหน้าไปปรากฏอยู่ที่ด้านล่างของแผนที่ดาวจากนั้นก็เปรียบเทียบกับดาวที่กำลังมองเห็น อย่างในตอนนี้ทิศที่เราหันหน้าไปคือทิศใต้ตรงกลางของช่องวงกลมซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนดาวที่อยู่บนท้องฟ้าจะแสดงให้เห็นดาวที่อยู่ตรงจุดที่สูงที่สุดบนท้องฟ้าเราจะมาหากลุ่มดาวสามเหลี่ยมฤดูร้อนกัน นักเรียนสามารถหากลุ่มดาวสามเหลี่ยมฤดูร้อนได้ถ้ามองขึ้นไปจากเหนือเส้นขอบฟ้าทางทิศใต้ ถ้านักเรียนใช้เข็มทิศก็จะสามารถบอกได้ว่ากำลังหันหน้าไปทางทิศไหน มาค้นหาทิศของตึกใหญ่ๆนั้นกัน ก่อนอื่นหันหน้าตรงไปทางตึกนั้น จากนั้นถือเข็มทิศราบไว้บนฝ่ามือ ต้องให้ลูกศรที่มีสีชี้ไปทางทิศเหนือ ทิศที่บอกบนหน้าปัดเข็มทิศควรจะเป็นทิศที่เราหันหน้าไป ด้วยเข็มทิศนี้ทำให้เราสามารถบอกได้ว่าตึกที่เราหันหน้าไปอยู่นั้นอยู่ทางทิศตะวันตก มีวิธีการง่ายๆที่จะค้นหาความสูงของดาวนั่นคือใช้กำปั้นของเราเอง ก่อนอื่นต้องให้แน่ใจว่าด้านบนกำปั้นของเราอยู่ในระดับเดียวกับระดับสายตาเมื่อมองตรงไปข้างหน้า จากนั้นก็นำกำปั้นอีกข้างหนึ่งวางไปบนกำปั้นแรก กำปั้นแต่ละกำปั้นเทียบเท่ากับระดับความสูง 10 องศา วางกำปั้นซ้อนกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึงดาวที่ต้องการจะวัดความสูง ดาวที่ใช้กำปั้น3กำปั้นจะมีระดับความสูงประมาณ 30 องศา
ซิวซิวรู้ไหมครับว่าที่เราถือกันอยู่ในมือเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม่รู้สิครับนี่คืออะไรครับ
เขาเรียกว่าแผนที่ดาวครับ จริงๆ การดูดาวเนี่ยนะครับมีหลายวิธีแล้วก็มีอุปกรณ์มากมายในการใช้ดูดาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ดาว เข็มทิศ หรือว่ากล้องดูดาว น้องๆ ลองใช้วิธีเหล่านี้ดูนะครับ เผื่อว่าบางทีเนี่ยเราจะได้เห็นดวงดาวใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้น